เดี๋ยวเราไปตลาดปลากันครับ ตอนนี้เราเอาของขึ้นไปเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับผม เช็คอินโรงแรม ชื่อโรงแรมชื่อ เคสซิงตันรีสอร์ท เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปที่ตลาดปลากันก่อนนะครับ เราจะไปเดินดูตลาดปลา นะครับ เดี๋ยวเราไปตลาดปลากันครับ ตอนนี้เราถึงที่ตลาดปลาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้เป็นที่จอดรถ ไปไปไปเราไปดูตลาดปลา ตลาดปลาก็อยู่ฝั่งนู้นนะฮะ อืม อยู่นู่น เดี๋ยวเรารอข้ามไป แสงสวยเวอร์ นี่มีขายด้วย โอ้ เดินละ นี่ ถึงตลาดปลาแล้ว ที่จริงมันไม่ได้มีแค่ตลาดปลานะครับ มันมีอย่างอื่นด้วย มา มันก็จะเป็นทางยาวๆอย่างนี้ โอ้โห โอ้โห เป็นปลาแห้งนะฮะ ปลาแห้ง ต่างๆ อย่างนี้ร้านปิด ส่วนใหญ่จะขายปลาแห้งนะฮะ ปลาสดไม่รู้ว่าอยู่ไหน ก็จะเป็นร้านอย่างนี้ อ๋อ จะเป็นไอศกรีม คืออะไร อันนี้คืออะไรเนี่ยอย่างเงี้ย เป็น
เป็น เป็นอะไรขนมเหมือนเหมือนถ้วยฟูบ้านเราอ่ะ
อ๋อ นี่ก็จะมีร้าน ตรงนี้เหมือนเป็นโซนแบบปลาแห้งนะครับ ตรงนู้นมี เอ่อ เป็นปลาสดอยู่ นี่ โอ้ มันจะอยู่ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นแบบ ขายเป็นแพ็คๆ โอ้ เป็นปู
ไม่มี king crab
ปู
King crab 없어 오늘. 걔 없어. 대 게
ปูอย่างนี้
대게만 있네. 킹크랩은 없고. 아니 우리 먹을 걸 주세요. 응. 자, 응, 응,
ลอง
자, 응, 응. 자, 옆에 자, 자. 무서워.
เออ
야오.
โอ้
ไม่มี
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบขายพวกไอ้ของทอด ตรงนี้ก็จะเป็นแบบปูอัด แต่เรามาร้านนี้เพราะมีปู นี่ข้างปู อ๋อ
어, 할머니.
ตรงนี้ก็เป็นของทอด มีน้ำอะไร ข้างล่างก็ปูนะ อ๋อ นี่มีขายผัก มีขายผักด้วย ต่อไปก็จะยาวถึงนู่นนะฮะ โอ้ เป็นปลาตากแห้ง นี่สองข้างทางเป็นปลาตากแห้ง โอ้โห
เออ
ตรงนี้เหมือนเป็นน้ำพริก
ไม่ใช่
น้ำพริก เป็นเครื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูก
เครื่อง เป็นดอง
มันมีเอ่อของดองมีกุ้งปลาหมึกไข่ปลา
อ๋อ
เอ่อ ไข่ปลาดองอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ เหมือนเขาจะจัดเป็นหมวดหมู่ ใช่ไหม เป็น เป็น เป็นหมวดหมู่เรื่อยๆ อืม มีร้านอะไรอ่ะ เป็นไก่เหรอ อ๋อ เป็นไก่เหรอ อ๋อ อ๋อ มีนี้ด้วย อ๋อ เป็นแบบ มาจอดร้านนี้
응?
เป็นดองทั้งหลาย
이, 이,
얼마?
이만 원이죠.
ส่วนตรงนี้เป็นไก่ทอด โอ้ ตรงนี้เป็นของทอดหมดเลย โอ้ ตรงนี้หมดละ ตรงนี้ อ๋อ อ๋อ อันนี้คือคิมบับ แล้วก็มีอันนี้
이게 같이 저것도 되나요, 이게? 하나만 되나? 두 개, 두 개까지.
ร้านนี้ขายดีมากนะฮะ เหมือนว่าจะมีสาขานี้สาขาเดียวที่นี่ด้วย
감사합니다.
อ๋อ เดี๋ยวตอนนี้เราจะลงไปที่ตลาดปลา ตลาดปลา มีชั้นใต้ดินนะครับ เป็นตลาดปลาสด ว้าว โอ้โห ยาวอยู่ นะฮะ ก็ถือว่าใหญ่ ว้าว โอ้โห
아니, 친구 기다리고 있어.
<chuckles> โอ้โห มีแบบปลา เออ โอ้
어디, 어디 있더라?
เออ มีขายปู มีเป็นปลาอะไรไม่รู้นะครับ โอ้โห มีหอย มี
아, 이거 뭐야?
โอเค โอ้
오, 물 나온다.
<chuckles>
분홍이가 더 맛있는 거예요? 분홍색이?
โอ้
하나는 분홍색 주시면 안
มีเป็นแบบอันนี้อีกแล้ว ดอง
아니, 지금 기다리고.
อืม น้ำก็เต็มเลยครับ รองเท้าผมก็บายบายแล้ว
한치도 있고 회도 있고 대게도 있고.
โอ้ มีแบบปูแดงๆ
아우,
อุ้ย
아우, 너무 비싸.
มีหนอนจูด้วย อ๋อ
아니, 한치가 너무 비싸네.
아유, 안 나니까.
그러게.
อา
어. 아니야, 아니야.
<chuckles> Everyone
응.
นะ โอ้ก็จะเป็นหนอนจู
이런 거 많으십니까?
อืม
음,
อืม ตรงนี้ไม่มี
조금
แล้วก็มีร้านอาหารนะครับ เออ ที่มีร้านเดียว ที่เหลือก็เป็นขายปลาสด เราจะไปแบบเร็วๆ เออขอโทษก็มีแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวเราขึ้นไปแล้ว โอ้
사람 asking.
asking
응,
โอเค
Better go, right?
No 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 คือคือคือทุกคนแบบทุกคนโฆษณาของตัวเองหมดเลยนะครับ คือทุกร้านทุกร้านโฆษณาเราหมดเลย ก็เลยไม่ไม่อยากลงอะ <chuckles> ทุกร้านเลยครับ ไม่ไม่มีร้านไหนนิ่งเลย เนี่ยเขาขายเยอะมาก ขึ้นมาก็จะเป็นมีร้านกาแฟมีเซเว่น มีอันนี้ร้านอะไร เป็นสักอย่าง
담배는 안 돼 필까?
อือฮึ
담배는 안 돼.
อืมโอ้
Just go in? Go in again?
Yep, go go in, yeah, okay.
Take a picture. 자, go.
โอเค นี่อันนี้เรากลับเข้ามาเฮ้ยเขากินอะไรกันก็ไม่รู้ อ๋อเป็นแบบมีหอยทอดเลยอะตอนเวนั้น เรากลับเข้ามาที่เดิมนะครับ ก็เนี่ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรอะเป็นเป็นไข่ ไข่เยิ้มเหรออืมเหมือนจะเป็นชีสแล้วก็เป็นขนมปัง นี่ก็มาตรงเดิม
찍으려고. 찍어달래. 어서 오세요.
ตอนนี้เราเดินกันเสร็จแล้วนะครับ ซื้อของเสร็จเรียบร้อย ได้ต๊อกมาด้วย นะครับ มีคุณป้าให้มานะครับ ก็อร่อยดีแต่ว่าผมไม่กินอะ ผมจะเก็บไว้กิน ผมเก็บไว้กินข้าว
여보, 여기다가만 넣으면 돼. 어, 아주, 저, 그 파란 가방, 녹색 가방.
นี่ต๊อก
이거 하나로마트에 샀어요.
อ๋อ
นี้เรารอข้ามถนนนะครับ
오백 원.
ตรงนี้สวยงาม
술 샀어.
อันนี้เราข้ามแล้ว เข้าไปต่อ เข้าไปที่จอดรถ นี่ทางเข้าอุ๊ยอันนี้เหมือนเขาขายอะไรอะ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะครับ เข้าที่จอดรถ ถึงโรงแรมแล้วนะครับ ตรงนี้ ใช่ อยากไปเดินเล่นมากเลยตรงนู้นน่ะ เนี่ยฝั่งนู้นน่าไปเดินเล่นมาก บรรยากาศดีจัด <sighs> โอเคครับ ตอนนี้ผมก็กลับมาที่โรงแรมแล้วนะครับ ก็จะให้ดูวิวก่อน โอ้โฮ น่าลงมาก น่าลงไปเดินนะครับ ดูคลื่น โคตรฟิน คือเดินไปแป๊บเดียวเนี่ย เราก็จะเห็นทะเลเลย โอ้โฮ ๆ แต่ว่าน่าน่าจะพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็จะได้ ลง <laughs> นะครับ ตอนนี้กล้องกล้องสั่นมาก เพราะว่าหนาว ให้ดูที่นอน อืมอืมเปิดไม่ได้ แป๊บนึง เก็บรองเท้าก่อน อืม ข้างใน นี่นะครับคือข้างในเตียง นะครับ เตียง ก็จะประมาณนี้ ตื่นมาเห็นทะเล นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราต้องไปกินข้าวกันก่อนนะครับ